คุ้มดี-คุ้มร้าย
ผมเชื่อว่าความงามมันมีอยู่ในทุกสิ่ง
นอกจากจะเป็นศิลปิน ผมราฮวมสวิตมาประจวบยังได้เป็น curator แล้วก็ชวนอายิโนะแล้วก็เซ็นเตอร์ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ
ผมอายิโนะวีรพงศ์ศรีตระกูลกิจการครับ ผมก็หยิบยกภาพเหมือนของบุคคลต่างๆ เพื่อแสดงถึงสภาพจิตใจของผู้คน ซึ่งบางทีอาจจะได้รับผลกระทบจากสภาพสังคมหรือสิ่งแวดล้อมทำให้จิตใจ มันไม่เป็นธรรมชาติที่ควรจะเป็น
ผมราฮวงสวิตมาประจวบครับ นิทรรศการคุ้มดี-คุ้มร้าย แรงบันดาลใจได้มาจากอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นสุดท้าย มันก็จะเกิดขึ้นจริงๆครับ
ผมเซนเตอร์สมพงษ์ผลรัศมีครับ ผมอยากจะพูดถึงความงามของทุกสรรพสิ่ง ดอกไม้ดอกทานตะวันแห้งๆ กับเศษซากชีวิต ความหวังความสุขความทุกข์ความเศร้า ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่มีความงามนะผมว่า